อ่าวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาทอด ไข่เจียวทรงกลมนะครับฮ่าฮ่าฮ่าว่าไป จริงๆไว้กลมอยู่แล้วกระทะมันกลม นอกจากจะใช้กระทะสี่เหลี่ยม จะทรงสี่เหลี่ยม หรือสามเหลี่ยม ตามรูปตามแบบ เทไข่ ลงกระทะ จะปาดไข่ เกรงใจเกรงใจ อู้แผ่นดินไหว อืม กระทะไหว อืม ดูมาดูมาดู เราจะพลิกแล้วนะ ดูมาดูมาดู หนึ่งสองสาม วับ แม่ สวยเชียว ไข่ทอดแล้วเนี่ย ฮ่าฮ่าว่าไป ทำไมตรงนี้มันบุ๋มล่ะ เพราะ because อีนี่อบังก็ไม่รู้นะครับ ได้ที่ ตักใส่จาน เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม ไข่นะครับไข่เจียว นี่เรามาต่อด้วย ผัดผัก เช่นเคยอย่างที่บอกวันนี้ก็ผัดผักพรุ่งนี้ก็ผัดผักมะรืนก็ผัดผักมะลึกก็ผัดผัก อันนี้เราปรุงเรียบร้อยกระเทียม มะเขือเทศผัก ยังไม่ปรุง ใส่ผัก ลงไป ไม่ยอมลง ที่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  ใส่น้ำตาลเช่นเคย เด็กๆชอบ ทานแล้วปวดฟัน ต้องไปหาหมอ ให้หมอฟัน ค่ารักษา ใส่น้ำปลา หนึ่ง สอง สองหยอกพอ แรง ใส่เต้าเจี้ยว ใส่ซอส ซอสไข่หลอด แล้วก็ผัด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  น่ารับประทานเชียว โอ้ บรรยากาศมืดจัง จากนั้นเราก็ใส่น้ำร้อนสักหน่อย อย่าใส่มากเปลือง ตอนนี้น้ำขึ้นราคาอยู่ ค่าน้ำค่าไฟ คือทุกอย่าง ยกเว้นน้ำฝนไม่ขึ้นราคา เคาะให้มันดัง เดี๋ยวแม่ไม่ได้ยิน อ่า ปิดฝากายสิทธิ์ รอละอุเดือด เออ เมื่อปลุกเสกได้ที่เปิดฝา น้ำเดือด จากนั้นเราก็เทใส่หม้อ ขี้เกียจล้างจาน เช่นเคย น้ำซุปไก่ อร่อย อร่อย ใบไม่ยอมหลุด เออ ใบนี่เป็นไรเนี่ย ไม่ยอมหลุด สะกิดสักหน่อย ให้ผู้ชมว่าเล่น โอเค จบ เสร็จแล้ว ผักต้มต้มผัก ไม่ใช่ผัดผัก